และก็วันนี้พ่อและลกูกบางส่วนที่เดินทางร่วมกันมาก็ยังพักอยู่ที่สถานีตำรวจบ้านรับรองของกอ,อ,องกองกกับการตำรวจตะเวนชายแดงเขตแปดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพันตำรวจเอกสุด,ดินซึ่งเป็นผู้กำกับและพันยาให้การรับรองเป็นอย่างดี แล้วก็สำหรับวันนี้พ่อมีเวลาพักมากเพราะทานอาหารเช้าแล้วก็หลับไปตื่นเอาสี่โมงครึง่งหลังจากนั้นก็ฉันเพนฉันเพนไม่ค่อยจะได้นะักคนนอนอิม่มตอนกลางวันก็มีเวลาพักผ่อนมากไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับลูกๆที่พักแยกกัน และตอนเย็นลงไปรับแขกตั้งแต่ตอนเย็นกลับขึ้นมาแล้วเป็นเวลาสี่ทุ่มเศษกว่าจะลงมือบันทึกเสียงได้ก็รู้สึกว่าใช้เวลาต่อไปสึงชั่วโมงเศษวันนี้ขอคุยกันเป็นพิเศษสักนิดนับตั้งแต่ออกจากวัดมาโรครัก คงไม่ทราบว่าการเดินทางของพวกเรานั่นเราเดินทางในปากเสือป่าตะเคถ้ามันสามารถจะงับได้มันก็งับเราตายไปแล้วแต่อาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแปี้และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายร่มระทิวนาทั้งหมด ยังให้การอารักขาลูกรักและพอ่อเพราอว่าพวกเราทั้งหมดมีจิตน้อมไปในมหากุศลคนทุกคนบำเพ็ญตนเป็นปรมัติธารมีการเดินทางของเราคราวนี้พ่อจะบอกจุดหมายปลายทางนม่ว่าระยะอันตรายมากแต่น้อยให้ทราบนับตั้งแต่ออกจากวัดของเรา มันก็ไม่ใช่วิญญาณอันตร,รายเราอยู่ในสายตาของคนพวกหนึ่งซึ่งเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาทั้งๆท,ที่เราเป็นผู้ให้แต่น้ำใจเขาคิดว่าเขาเราเป็นศัตรูเขามองดูการเดินทางของเราได้ความสงสัยว่าพวกนี้จะไปไหนกัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าสายของเขานั้นทราบไม่ชัดถึงวิธีการเดินทางของเราแต่พอย่างเข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้ก็รู้สึกว่าพ่อก็พบแขกพิเศษคือบรรดาทีรวดาและผมผู้มีความเมตตาปราณี ตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานปินต้นและองค์สมเด็จพระทศพลเห็นชัดเป็นอนุ่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงสงเคราะห์เมตตาเราและทุกท่านให้ความเมตตาเราก็ปลอดภยัยจากจังหวัดตุทไทธาน,นีถึงจังหวัดสุพรรณบุรีไม่มีอะไรมากและก็จากจังหวัดสุพรรณบุรีถึงปลายเขต จังหวัดสุรันด้านใต้ก็ไม่มีอะไรมากชักจะเริ่มมีกระแสขึ้นมาบ้างก็นับเข้าตะเคตํกำแพงแสนไปต้นมารู้สึกว่าในระยะนั้นเราเย็นมาอยู่ในสายตาที่มีความคมจัดแต,แต่ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าข่าวที่รับ ได้รับมาเขามันก็นชั้นเกินไปเวลาที่เรามานั่งกินข้าวกันที่จังหวัดนคปรปฐมในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีสายตาที่ดีเป็นกรณีพิเศษคือสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาบาณีก็มีแล้วสายตาที่คิดว่าบุคคลพวกนี้คือพวกเราเป็นภัยสำหรับเขาก็มี เราจะมองเห็นคนสองคนที่นั่งกันอยู่ในร้านอาหารเขาคุยกันถึงเรื่องการทำมาหากินในการบริโภคแต่คนสองคนนั้นคนหนึ่งพ่อมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนจังหวัดนคปรปฐมเพราะน้ำเสียงที่แสดงออกไม่ใช่เป็นน้ำเสียงของจังหวัดนคปรปฐม แล้วก็ไม่ใช่คนจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ใช่คนจังหวัดราชบุรีเสียงที่เขาพูดออกมานี้เป็นเสียงที่เป็นเสียงดัดแปลงในตาของเขาคล้ายกับว่าเขาไม่สนใจเราแต่ว่าถ้าพ่อทำแกล้งทำเผลอเขาก็จำเลืองดูนี่ก็ดูอยู่บ่อยๆ และพ่อมองหน้าเขาเขาก็ทําเฉยพูดอย่างไม่สนใจอาการอย่างนี้เป็นอาการปกติที่พ่อสัมผัสมามันไม่ใช่ของแปลกหลังจากนั้นที่เราเดินทางออกจากจังหวัดนคนปรปฐมเรื่อยมาถึงจังหวัดราชบุรีตอนนี้พอเริ่มเข้าเขาย้อยลูกรัก เป็นประยะทางที่เราเดินอยู่ในฝากส่วนรึกของเสือสองฝากทางของเราเต็มไปได้วยพวกทีมเป็นศัตรูกับรัฐบาลได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จที่หัวเป็นศักดีนาใหญ่เป็นที่รวมกำลังใจคนเขาไม่ชอบแต่ได้ว่าอย่าสนใจคนทุกคนนะ ว่าคนทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนบางพวกเขาติดตามเราเขามองเราตลอดเวลาภาหนะที่เขาใช้มีทั้งรถยนต์และมีทั้งรถมเอเตอร์ไซมีการรับช่วงกันเป็นทอดๆหลังจากที่เราออกจากจังหวัดเพชรบุรี สำหรับจังหวัดเพชรบุรีนี้ก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญเหมือนกันตลอดสายพอเข้าเขตปราณบุรีกุยบุรีตอนนี้สิตอนนี้เป็นระยะที่มีทางแคบเขตของประเทศไทยแคบลงมาทุกทีทุกทีจนทั้งถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้คณะเขาบุคคลพวกนั้นแน่นขนาดเขาก็จับสายตาเรามองเราด้ตลอดเวลาแต่ได้ว่าผมคิดว่าพ่อคิดว่าด้วยอำนาจบาร,รมีขององค์สมเด็จพระจินสีและพระอริยเจ้าทั้งหมดครมนเทวดาทั้งหมดท่านกำบังจิตหรือกำบังใจทําใ้้ตาเพราะนั่นลายมอง ที่ห้อของเราไม่ชัดตอนที่รถของพ่อต้องมาท่อน้ําแตกยางน้ายางท่อน้ําแตกตอนนั้นลูกคงจะจําได้ว่าเป็นเขตกุยบุรีกุยบุรีนี่ตํารวจเคยเสียชีวิตเป็นคันคันรถและก็เป็นจุดที่มีกําลังสําคัญ เคยประทะากับเจ้าหน้าที่แถวนี้ทั้งหมดจนทั่งถึงฝักใต้พ่อเคยมาแจกผ้ายันมหาวิชัยสงครามเป็นการป้องกันกำลังตำรวจทหารได้อำนาจพระพุทธบรมีได้ความจริงถ้าหากว่าบคุคคลใดเขามีความเคารพจริงเขาก็สามารถจะคุ้มครองชีวิตเขาได้ แต่เขารับไปเพียงแต่ศักดิ์แต่ว่ารับนั่นก็มันเกินวิสัยที่พระที่ท่านจะช่วยอาศัยที่พ่อเดินทางมากับท่านหญิงมิภาวดีบ่อยๆทุกคนเขาได้ยินชื่อพ่อดีแต่ถ้าว่าตัวท่านานั้ลูกรักเขารู้จักกันน้อยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในจังหวัด รับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาคนรู้จักข้อน้อยเต็มทีจงกว่าจะถึงจังหวัดประจวบคีรีขันคนรู้จักมากหน่อยก็เ,เคยมาขุดบ่อน้ำทรงคล้อยเขามีความสุขกันเราเป็นผู้ให้เราไม่ได้เป็นผู้รับเอนี่ว่าถึงด้านวัตถุ แต่ผลเรื่องการให้มันก็เป็นผลกำไรของผู้ให้ที่จะต้องรับคือความรักผู้คนใดที่รับการเกื้อกูลเขาก็มีความรักในเราที่ทำให้เราเบาใจเมื่อเดินทางจะกปจคกรีขันมาจะเข้าเขตจังหวัดชุมพรเขตจังหวัดชุมพรถ้าเรามองกันอย่างประเภทสายตาคนธรรมดาจะเห็นว่าเป็นบ้านเมืองที่มีความสงบ แต่นั่นเป็นจุดเพราะกำลังค้นฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลพ่อไม่ถือว่าเขาเป็นผู้ตรงกันข้ามกับพ่อเพราะว่าคณะของเราไม่ซ้ายไม่ขวาไม่เขียวไม่แดงไม่ขาวแต่เป็นคณะเหลืองเหลืองเป็นธงชัยของพระอราหันต์เป็นคณะที่ประกอบด้วยความเมตตาปราณีเราไม่เห็นใครเป็นศัตรูสำหรับเรา สำหรับเขาเย็นเมื่อเราเป็นศัตรูสำหรับเขาก็เป็นเรื่องของเขาแต่เราเป็นผู้รักเขาเมตตาเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขหลังจากออกจากจังหวัดชุมพรรื่อยมาชกรงทั้งเข้าถึงที่เขตจังหวัดสุราธ,ธานีตอนนี้ไม่ต้องห่วงละเพราะนั้นว่าเราเดินอยู่บนฟันของเสือแลวก่อจะถึงทุ่งสงออกจากทุ่งสงไปถึงจังหวัดยะลา ก็มีสภาพเช่นเดียวกันในช่วงแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชท่งสงนครศรีธรรมราชก็มีจุดสําคัญอยู่จุดหนึ่งระหว่างกลางทางที่เราจะไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเป็นจุดหมายที่มีความสําคัญมีการปล้นจี้แล้วก็จี้รถกันอยู่เสมอ แ้าคิดว่าบาร,รมีขององค์สมเด็จพระจินารสีบรมศาส,สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจะทรงข้อเราให้ปลอดภัยขอย้อนกลับไปจังหวัดกระบ,บี่เมื่อถึงจังหวัดกระบ,บี่โดยท่านหม่อมหลวงวรวัฒนเป็นผู้นำเราได้รับความเมตตาปราณีจากท่านอย่างเกินคาด ความจริงความเมตตายอย่างนี้เคยมีมาแล้วมา2,518คราวนั้นคณะของพ่อมาในเครื่องบินลงที่ภูเก็ตและท่านหม่อมหนวงวรวัต์ไปรับที่ภูเก็ตให้ชมจุดต่างๆขององค์การไผฟ้าฝ่ายผิดเลี้ยงสงเคอาห์พักอย่างมีความสุข เราเที่ยวภูเก็ตก,กันตลอดจังหวัดมาเที่ยวมาพังงาม,มาจังหวัดกระบ,บี่ออกจากกระบี่แล้วก็ไปพระนครศรีธรรมราชไปตรงังไปพัทรุงไปจังหวัดสงขลาเราน้นถึงจนกระทั่งนำออกนอกประเทศไปถึงมาเลเซียคือจังหลน ภาณนะตอนนั้นเป็นของท่านหม่อมหลวงวรวัตนทั้งหมดแล้วก็นําเที่ยวในทะเลค่ใ้ใช้ใจของท่านหลายหมื่นแต่ว่าถ้าเราจะถามเพื่อความช่วย,วยในการใช้ใจท่านก็ไม่ยอมบอกเป็นอันว่าท่านบุญนี้มีอารมณ์ประกอบในความเมตตาปราณีเป็นกรณีพิเศษ ยากที่เราจะหาบุคคลประเภทนี้คือ,อยังมอมหลวงวรวัฒนได้เป็นอันว่านําำใจของท่านผ่องสายจริงๆลูกก็ยัางงานของท่านแล้วว่าท่านวควบคุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงในจังหวัดยะลาและนาราธิวาสกำลังคนในบังคับบัญชานับเป็นจำนวนพัน มันมีความหนักเพียงใดที่เราจะบังคับบัญชาคนแต่ว่าอาศัยที่นำใจของท่านมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลมั่นในทานการบริจาคมั่นในศีลที่จะพึงรักษามั่นในวิปัสนาที่จะพึงปฏิบัติคณะของเรามาคำนี้ท่านก็ต้องใจามากหนักอยู่ แต่ว่าความมั่นในความดีที่องค์สมเด็จพระบรมครูสอนท่านซึ้งอยู่ในจิตท่านไม่ยอมให้เราจ่ายอะไรเส้นเลยก็เป็นที่น่าเกรงใจและยังจะบอกว่าปีหน้าจะบ้านสร้างบ้านรับรองกันใหม่อีกหนึ่งหลังรงกันข้ามกับอาคารรับรองที่บรรดาลูกรักทั้งหมดพักกัน ท่านบอกว่าจะรับรองคนได้ประมาณร้อยคนและในปีต่อไปก็ยังจะคิดว่าจะพาพวกเราไปพักในเกาะคนลืมชื่อกลางทะเลเป็นเกาะที่มีความสวยสดงดงามมากก็องไปนอนข้างแรมกันประมาณต้องใช้เวลาประมาณสัก สักสองคืนจึงจะจบตามที่ทะาบอกให้ทราบว่าเกาะนี้มีความสวยสดงดงามมากเมื่อใช้เรือที่มีความเร็วไปในทะเลต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษเรือที่มีระยะความเร็วช้าต้องวิ่งถึงสามชมั่วโมงเป็นเกาะที่พระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงชอบมาก เห็นจะเป็นเกาะที่ท่านหญิงวิภาวดีบอกเป็นสำคัญเป็นนว่าน้ำใจอย่างนี้บรรดาลูกรักทั้งหลายคนจะจําไว้เป็นตัวอย่างว่าเราไม่ต้องใจยอย่างท่านแต่ว่าทําน้ำใจอย่างท่านคือหนึ่งมีเมตตาปราณีทรงพระมีหารสี่เป็นปกติสองท่านมีศีลบริสุทธิ สามทางการบริจาคต่างกำลังแล้วก็สี่การเจริญสมถกรรมาฐานมิปัสนากรรมาฐานทั้งหมเพ่งครัด <c oughs> ถ้ากำลังใจอย่างนี้ลูกรักทั้งหมดถ้าทรงไม่ได้คำว่านิพพานไม่มีของสำคัญไม่ยากนักสำหรับพวกเราตอนนี้เราก็แวะเข้าจังหวัดกระบีกันสักทีหนึ่ง เพราะว่าจังหวัดกระบ,บี่เมื่อเราแวะเข้าไปแล้วก็วันนั้นก็เห็นจะเป็นวันที่สิบเจ็ดแ้าก็เป็นเวลากลางคืนเราเข้าไปพักกันมีความร่มเย็นเป็นสุขอาหารการบริโภคทันเลี้ยงเพราะเวลาตอนเช้าออกเข้าถึงเข้าถึงที่พักเวลาสิบแปดนฬิกากับเก้านาทีพอจดไว้ 18แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเข้าเขตพังงานไปนาก็ช่างเถอะเราเข้าที่พักกันก็แล้วกันล่วงขึ้นวันเวลาเก้านาฬิกาสามนาทีเราก็ไปเที่ยวจังหวัดพังงากับท่านตอนนี้ก็วิ่งรถกันไปพอเข้าเขตจังหวัดพังงาเป็นเวลาสิบเอนาฬิกาสามสิบนาทีคณะของลูกไปปากอ่าวพังงากัน พ่อก็แวะเข้าที่ตลาดฉันอาหารที่โรงแรมปรากฏว่าปั๊มน้ำมันนี่เป็นปั๊มที่ท่านหม่อมหล,ลวงวรวัฒน์ท่านสั่งไปใช้ในโรงงานอยู่เสมอพอฉันเสร็จปรากฏว่าจะของโรงแรมและจะของร้านอาหารไม่ยอมเก็บเงินแต่ในขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีคนหลายคนเขาสนใจในพ่อแต่ความจริง เขาสนใจนั้นจะคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายมันก็ไม่ถูกที่เย้เพนภัยอันตรายสําหรับเราก็ไม่ถูกเพราะว่าคําว่าฤาษีเลี้งดาเป็นที่รู้จักของคนมากตลอดจนกระทั่งลูกสาวเจ้าของร้านถ้ตัวท่านเจ้าของร้านเจ้าของโรงแรมเจ้าของปั๊มน้ำมันทั้่งสองปั๊มก็บอกว่ารู้จักแต่ชื่ออ่านแต่นังสือ ก็มีคนมากบอกอย่างนั้นท่านสนใจไม่ไดาสนใจเหรียญแหนบเจริญตั้งเห็นของที่พวกเราติดไปนี่คนมาถามว่าจะขอซื้อได้ไหมนี่เป็นอันว่าทุกคนท่านสนใจพ่อก็เลยเอาเหรียญแหนบแจกเขาให้ให้ท่านไปรู้สึกท่านก็ดีใจมากเจ้าของร้านแจกไปสิบห้าเหรียญ โดยเฉพ่ออย่างยิ่งหลุกษาของท่านสองคนสนใจเป็นพิเศษรู้สึกว่าเธอทั้งสองคนมีความเก่งกล้าในการค้าขายคนหนึ่งคุมปั๊มน้ำมันสามทหารอีกคนหนึ่งคุมปั๊มตราดาวเจ้าสุนัขน้อยตัวหนึ่งสีดำมีปลอกคอ พอไปถึงเขาเข้ามาหาพ่อก็เลี้ยงอาหาร给他เขารู้สึกว่าเป็นสุนัขที่มีความจงรักภักดีมีความรู้มากตอนเยกลับพวอชนเขาไปด้วยแต่ก็วิ่งตามมาทําท่าจะขึ้นรถรู้สึกว่าเจ้าตุนักตุนนี้น่ารักจริงๆหลังจากนั้นพ่อก็เดินทางไปสมทบกัมบัรดารูกรักที่อยู่ที่ปากอ่าวไปนั่งอยู่ที่ด่าน พ่ออดีท่านเจ้าสัวเจ้าสัวของเราก็ชอบกับในด่านแต่เวลาขณะที่ไปก็รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรกันมากเข้าไปพักทีในเขตด่านได้ความจริงพ่อก็ไม่รู้จักว่าเป็นด่านด่านนั้นตั้งอยู่เงียบๆง,งานไม่มีพ่อคิดว่าศาลเจ้ามากกว่า ถ้าจะเรียกสารเจ้าก็ต้องาเรียกสารเจ้า่าเมื่อท่านหมอมหลวงวรวัตรได้เรือแล้วก็ลงเรือไปปีนี้เราลงเรือใหญ่ปีบศหนึ่งแปดใช้เรือหางยาวฝนเปรียกปอนกันมากออกจากเกาะปันยีเข้ามาเกาะทะลุลอดช่องเขาตอนนั้นลอดมาแล้วปลาข่ดเรือไปชนไม้เรือแตกน้ำเข้าเรือ ต้องวิกคราเสกกบแย่์ไอเรือล่มในทะเลที่มันไม่สนุกเมื่อลงเรือด้วยความชื่นบานหันษาเรือปีนี้เขาก็าชวนชมดีทุกทางดูภาพโบราณที่เขียนกับเขาติดกับเชิงเชิงหินเขาไว้เป็นลูกปลาบ้างเป็นลูกคนบ้างมองดูก็เป็นภาพหย,ยาบยาบแต่ความจริงเข้าใจว่าคนเขียนเขาจะไม่ได้ตั้งใจอวดพวกเรา แต่ว่าเราเขาเห็นว่าเป็นภาพที่ไม่มีใครเขียนในปัจจุบันก็เ,เห็นว่ของอัศจรรย์ถ้าท่านผู้นั้นท่านเกิดมาทัานพวกเราแล้วก็ทราบว่าเราไปชอบฝีมือเก่งของท่านท่านคงจะภูมิใจมากเมื่อไปถึงเกอบปัญญีเขาก็พาเราแวะเข้าไปชมทิวทัศน์ตามปกติ แต่ว่าปีนี้ที่เราไปนี่เกาะปัญญีรู้สึกว่าจะมีดีน้อยไปนิดหนึน่งความจริงเขาสร้างสวยท่าเรือก็ดีสมัยก่อนที่พ่อไปไม่มีท่าเรือไม่มีสิ่งที่น่าประทับใจแต่แต่ว่าอาศัยคนที่ไปเที่ยวมากขึ้นเกาะปัญญีจะกลายเป็นเกาะที่มีความร่ำรวยท่าเรือสวยแล่ว,วสิ่งที่ประทับใจพ่ออยู่อย่างหนึ่งการไปเที่ยวปีที่แล้ว มาลีไปด้วยรายกฏว่ามาลีไปถามคนหนึ่งว่ามีลูกกี่คนคนหนึ่งตอบว่ามีลูกแปดคนอีกคนหนึ่งบอกว่ามีลูกสิบสามคนมาลีถามว่าทำไมยังมีลูกมากนะักแกแต่งงานมาตั้งสามสิบปีแกมีลูกเพียงสามคน หน้ามนคนสวยเข้าเกาะปัญญีก็บอกว่าก็ขี้เกียจนี่ก็มีลูกน้อยแสดงว่าพวกแกขยันแกบอกว่าที่นี่หนังก็ไม่มีดูที่เที่ยวก็ไม่มีพอค่ำลงไม่รู้จะทำอะไรก็ทำลูกกันต่อไปพูดอย่างคนพูดเสือซื่อเสือซื่อพูดตรงไปตรงมา แต่พ่อฟังแล้วพ่อก็หนักใจเหมือนกันลูกตั้งแปดคนลูกตั้งสิบสามคนนี้เลี้ยงกันยังไงแต่เขาก็มีความสามารถเพราะว่าภูมิประเทศให้ประโยชน์แก่เขาโรงเรียนของเขาก็สวยโรงเรียนโรงเรียนนี้รายกฏว่าได้นชนะการประกวดทุกปีเรื่องความสะอาดพ่อก็เห็นด้วยเพราะเป็นโรงเรียนในทะเลไม่มีฝุ่นละออง ถ้าโรงเรียนนี้สุกับหกก็แสดงว่าโรงเรียนทั่วประเทศสุกับหกยิ่งกว่านี้ทั้งหมดหาดทรายปีนี้แห้งเห็นชัดทัติที่เกาะปัญญีน้ำาจลึกแล้วเดินไปเห็นว่าเกาะปัญญีในน้ำแต่ว่าเวลาน้ำทะเลลงก็จะเห็นหาดนานๆพอเห็นสักครั้งหนึ่งต่อไปพอคิดว่าคงไม่เกินทักห้าสิบปี เกาะพันธาีก็จะหมดสภาพเป็นความเป็นเกาะก็จะต้องเป็นผื้นแผ่นดินที่ติดกับพื้นแผ่นดินใหญ่และก็จะมีนเนื้อที่เอาไปให้คนอยู่อาศัยอีกมากที่ท่านบอกว่าทะเลงอกอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบไบขึ้นทรงมาโปรดฉาพนเรืองสีที่สระบุรี ในเวลานั้นท่านกล่าวว่าสระบุรีนี่เป็นเขตชายทะเลมีเรือสำเภาจอดเขาน้องชายเขาท่านฉับพันเรสีท่านเป็นพ่อค้าสำเภาไปขายของอย่างประเทศอินเดียไปทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัติเกินแล้วในโลกมีบุคคลผู้ปฏิบัติตามเป็นอารหาันมาก ท่านฉับพันรังฤรืสีอยากจะเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปไม่ได้จึงตั้งสติยาดิฐานคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสนามาโปรดพระพุทธเจ้าก,ก็ทรงมาโปรดรู้สึกว่าจะเป็นพรรษาที่เจ็ดหลังจากพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสมัมโพธิญาณแล้ว ระยะเวลานี้ถ้าบังเอิญข้อจำผิดไปบ้างก็ขออาภัยด้วยช่วยให้อาภาัยแใจคนแก่ลูกรักเวลานี้มองดูเวลาที่บันทึกเสียงก็เห็นว่าหมดเวลาเสียแล้วพ่อเทพจะหมดหน้าสำหรับหน้านี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี